สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำวัตถุมงคลนะครับที่ถือว่ามีความสำคัญนะครับของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นั่นก็คือท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เป็นที่ นิยมนะครับนับถือบูชาของชาวไทยนะครับ ไม่เพียงแต่เฉพาะภาคใต้นะครับ สำหรับองค์ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับ ก็คือ ท้าวจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะศาลหลักเมืองนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ องค์นี้จะเป็นพระของผมเองนะครับ ก็เป็น เนื้อว่าน ดำนะครับ สำหรับองค์ที่ท่านรับชมอยู่นี้นะครับ ก็คือเนื้อ ว่านดำนะครับ ปัดทองนะฮะ ด้านหน้านะครับ ก็จะ มีองค์ตรงกลางเลยนะครับ ก็จะมีท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ประทับอยู่บนแท่น ประทับนะครับ ทรงพญานาคนะครับ แล้วก็มี ด้านข้างนะครับ ก็จะเขียนคำว่า จตุคามรามเทพนะครับ รอบองค์นะฮะ แล้วก็ ด้านในนะครับ ก็จะมีแฉกนะครับ เป็นองค์ท้าวจตุคามรามเทพ ทั้งหมด แปด แฉกด้วยกันนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังองค์พระนะครับ ก็จะเป็น เนื้อว่านสวยๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรง ตรงกลาง องค์พระนะครับ ก็จะมี ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งท้าวจตุคามรามเทพนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรุ่น ที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งนะฮะ เป็นรุ่นที่ทันท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะครับ ในการจัดสร้าง นะครับ ซึ่งจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ที่ วิหารหลวงวัดมหาธาตุวรวิหารนะฮะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มี เกจิอาจารย์นะครับ ชื่อดังมากมายนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญที่ ถือว่ามีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ก็เกิดปาฏิหาริย์มาแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ กับผู้ที่ได้ สวมใส่แล้วก็ได้เคารพบูชานะครับ สำหรับปีนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับ ที่ สำคัญนะฮะ ที่เราจะบูชาจตุคามรามเทพนะฮะ อ่า นี่นะฮะ อันนี้ผมก็ห้อยห้อยคอทุกวันนะครับ นะฮะ แต่ว่า องค์พระเนี่ยขนาดค่อนข้างที่จะ มีขนาดใหญ่ ปานกลางนะฮะ อ่า แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากครับ เพราะว่าเป็นเนื้อ อ่า เนื้อว่านนะครับ อ่า นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะ แล้วก็รบกวน อ่า กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อ่า แล้วผมจะลงคลิปพระดีๆแบบนี้นะครับ ให้ได้ชมกันอีกนะฮะ ขอบคุณมากครับ